อ่ายังมีลูกเพชรอยู่ครับเพชรเจ้าฟ้า
มวยเตี้ย เห็นได้กระเทยจับพ่อผมก็ ชมมวยครับผมชมมวย อ่า
ตอนนี้หมดยกที่สาม
แล้ว เอา
คู่สิงห์สอสิริธากับอภิเดชสอพินิจมนตรีก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวให้พร้อม
สวัสดีทุกท่านนะครับมาเบิ่งมวยครับ
วันนี้นำไปคิดก็มาให้กำลังใจนักมวยด้วยครับนักข่าวของมวยสยามเรา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอา
ยกที่สี่พี่เลี้ยงลง
ไอ้นี่คือ เอ๊ะ
ครับเตรียมตัวเลยนะครับสิงห์กับอภิเดชเตรียมตัวให้พร้อม
นะครับเราจะไป เราจะไปชมนะครับ
อันนี้ดู นั่งโชว์ความหล่อหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
ที่สี่แล้ว
นะครับ มาดูผาสถานนะครับ
อ่ายกที่สี่ทำได้ทำเลยครับทำได้ทำเลยอ่าโอ้ยการคอดอกนี้
วันนี้ผาสถานนะครับ มาเชียร์น้องชายนะมาเชียร์น้องชาย
หงายท้องกลางกลางอีกแล้ว
โอ้ โอ้ฟอร์มสดมากครับกุมารเด็ด ฟอร์มสดมากครับวันนี้ฮะ ฟ้าสถานมาหอนแล้วมาสั่นพิเศษ
อ่า
โอ้เดี๋ยวเราจะไปดู
เรียกการดูครับกุหลาบโอ้
ดูเมียซุปเปอร์นายก็มาครับเมียซุปเปอร์นายเราพาไปดูแฟนซุปเปอร์นายนะครับที่เราลงไปนะครับ
ย
โอ้โห
ยาดมยามองครับยาดมยามอง
อะไร สวัสดีครับ
แพทย์สนามดูหน่อยครับเป็นมวยผู้หญิง
โอ้นี่
นะครับ
แฟนซุปเปอร์นายนะครับนี่แฟนซุปเปอร์นายเออวันนี้วันนี้ผัวไม่มาผัวมานำบ่ ผัวมามาผัวไปผัวไปเต้หนูเออผัวไปเต้หนู ไปเรียกกันดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเห็นตัวแทนแล้วลูกพี่บุญถึงมาแล้ว
มาแล้วครับโอ้ โอ้ มาแล้วครับผม
ปราบไก่ก้อนแก้วแล้วสิปราบบุญถึงมื่อเนี่ย
อ่ามุนถึง
เว้ยเราใหญ่โบด
มาครับมีมาเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ยังไง ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ โอ้เมียเดียว เดี๋ยวมาเออฐานฐานเออ ไปตัวแล้ววันนี้ โอ้
ที่ป้าป่าอุดรครับป้าป่าอุดรครับผม
บารอน
ไปเต้ตัวครับ
ไปต่อยดิ
ของแท้ของแท้
เอาเนี่ยเอาเนี่ย เอาเอา เอาวันนี้วันนี้เมียไม่มาใช่ไหม
สวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับ
ผมมีคนแนะนำครับพันสอง พันสองครับผมพันสองพันสอง สวัสดีครับคนนี้พันสองพันสองมามามา
นี่เจ๊ไหน
มานี่มาหาผู้กองหน่อยมาหานี่มาหาผู้กองหน่อยเร็วเอาก่อน อะไรเอออะไรดีเดี๋ยวเฮ้ย เออโอเคนะโอเคไอ้ได้ว่าบอกไอ้ได้ว่าหลักฐานวะ เอาไปกล่าวไปละ เออเดี๋ยว แย่งเมียสุปนายเนี่ยวันนี้ แย่ง
คุณนายครับ
ว่าคุณนายก็แย่งเมียสุปนายเนาะไปเนาะ อ่าแย่งเมียสุปนายเลยโอ้สุปนายพลาดเลยสุปนายประมาถือเจอแย่งเมียเลย ครับ ต้องต้องขอโทษด้วยนะครับ ต้องขอโทษด้วยขึ้นขึ้นพอดีเลยครับ ขึ้นพอดีเลย บอก
ผมก็อยากออก YouTube น้ำอยู่
เอาบอกครับเอาครับผมอ๋อวันนี้ขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะหนาม่วงหน่อย นี่ครับ ภาพมัวมากๆครับมัวมาก ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าคนใช้โทรศัพท์เยอะ นะครับคนใช้โทรศัพท์เยอะมากนะครับ บ่มากครับผม ภาพมั่วครับมั่ว อ๋อนี่โอ้ไม่ออกก็ไม่ออกสื่อไม่ออกสื่อโอ้สื่อไม่ได้ ดูนะครับ เดี๋ยวจะพา ภาพดูไปได้ ภาพ เพิ่นมาภาพมั่วแห้งภาพมั่วแห้งมัน
ไทยต้มไทยต้มจำปาทองจำปาทอง
จำปาทอง
จำปาทองสจวัฒนภาคี
โอ้ ผสมกันบ่ แม่นบ่ โอ้ปากกามา นี่นะครับ ในที่สุดในที่สุดก็เจอเนื้อคู่นะครับ เอาเมียบ้านน้ำยืนมามานี่
เดี๋ยวให้ไปรออยู่รถครับ
รอรออยู่รถ ไหน ไปใหม่ วันนี้พระสถานนะครับมาดูน้องชายนะวันนี้นะครับ
อาสารมาทางนี้ไหม
โอ้ยครับผมครับ
ไอ้สุดทางรักครับสุดทางรัก
สุดทางรัก
สุดทางรักสิคุณถึง
ชิดมันถึง อันนี้ อันนี้ ว้านี่ดิ เดี๋ยวผมกลับผมกลับไปข้างเวทีก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ โอ้ กองเชียร์พาท่านเยอะเลย
ครับสิงห์กับพี่เดชก็จะเป็นแผ่นดินทองกับลูกต้นนะครับแผ่นดินทองโรงเรียนกีฬา นคร เรียนกีฬานครพนม
เดี๋ยวไปข้างเวทีนะครับ
กับลูกต้น เรียกรวมพลังหนุ่มนะครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูมวย
ไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝ่ายแดงน้ำพองน้อยสอทบีลาบเป็ดขอนแก่น ฝ่ายน้ำเงินก็ธนูเงินเพชรชมพูนะครับ
ยิ่ง เงินแต่
ผู้ค้ำ
โอ้พ่อพี่นะ โอ้ยหาหลับเห็นว่า ผู้ได้เผาล้านลาบเนี่ย พี่ ผู้ได้เผาล้านลาบผู้ได้เผาล้านลาบ
สำหรับสิงห์กับพี่เดชก็เป็นคู่ค้ำแล้วนะครับขึ้นมานั่งรอบนเวทีเลยนะครับเวทีประลัมพิธีของเราเตรียมเก้าอี้ไว้ท่านและนั่งโชว์ความหล่อได้เลย ยกที่หนึ่งนะครับ ฝ่ายแดงน้ำพองน้อย น้ำเงินก็ธนูเงิน อย่ากระพริบตาครับของใหญ่ๆ ใครจะโดนใครก่อนเออมีโอกาสหลับสูง น่าจะมีรสชาติแล้วครับ ออกมาหนักๆทั้งคู่ครับเอ้มีหนักๆให้เห็นเลย น้ำพองน้อย ธนูเงินก็ไม่น้อยหน้าครับ ใครโดนใครก่อนคู่นี้
เดี๋ยวเราไล่ใหม่นะครับมันไม่สวยนะครับไล่ใหม่ ต้อง
ต้องซื้อไอ้นั่นไหม ต้องซื้อไอ้ ต้องซื้อซัมซุง
ว่า